สวัสดีครับ สบายดี สวัสดี เอฟ ซี จากประเทศไทยแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี จากประเทศลาวนะครับ วันนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวกีต้าร์คนเก่าคนเดิมครับท่านผู้ชม วันนี้บ่าวกีต้าร์ก็มีเรื่องราวของอาจารย์คนไทยนะครับ ที่ออกมาพูดเรื่องราวประวัติศาสตร์ในประเทศลาวของคนลาวนะท่านผู้ชมอ่าแล้วก็พูดถึงการที่คนลาวโดนทิ้งระเบิดในประเทศลาวมากที่สุดนะครับ เป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ มาฟังจากปากอาจารย์ของคนไทยได้เลยท่านผู้ชมมาติดตามรับชมคลิปนี้ได้เลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปก่อนนะครับผม
อืมเมื่อกี้ผมผมขอย้อนหน่อยครับอาจารย์
ครับ
การที่ลาวปฏิเสธหลายๆอย่างที่สหรัฐจะเข้ามานั่นก็แสดงว่าลาวก็มี power ทางการเมืองอยู่พอสมควรเบื้องหลังทางการเมืองของลาวเขาเป็นยังไงครับถึงได้แบบสามารถปฏิเสธอเมริกาได้ในระดับนี้ฮะอาจารย์
คือ คือจริงๆลาวที่สามารถเปลี่ยนการปกครองได้นะครับเขาไม่ได้มาด้วยตัวเขาเองอย่างเดียว
ครับ อืม ครับ
นะครับลาวเป็นประเทศที่แตกแยกมานานมาก
อืม
นะครับแตกแยกมานานก็เคยได้ยินไหมล่ะในในยุคตั้งแต่ตั้งแต่มีกรีดเลือดสร้างพระธาตุศรีสองลักษณ์นะฮะก็ก็ลองย้อนไปประมาณสี่ร้อยกว่าปีสมัยนั้นเราก็อยุธยา
อืม ครับ อืม
ยังยังไม่ถูกบุเรงนองมาบุก
ครับ
<laughs> นะฮะก็นั่นแหละฮะเราก็เริ่มแตกละแตกก็คือเป็นหลวงพระบางกับเวียงจันทร์นะครับก็ส่วนหนึ่งก็มาจากสงครามเรื่องของเอ่อพม่าไทยล้านช้างล้านนาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็สยามมันมันก็มีผลด้วยมันก็เลยทำให้ลาวเนี่ยพอพอย้ายเมืองหลวงนะครับคนที่อยู่เมืองหลวงเดิมก็จะแยกตัวเอง
อืม ครับ อืม ครับ
ก็เลยกลายเป็นล้านช้างหลวงพระบางล้านช้างเวียงจันทร์
อืมอืม
นะครับพอนานวันเข้าพอลูกหลานที่เวียงจันทร์เนี่ยก็มีเมียเยอะมีลูกเยอะก็แตกไปเป็นจำปาสักอีกนะครับนั่นแหละครับมันก็เลยทำให้เราพอแตกกันอย่างนี้มันก็คือความอ่อนแอภายในอยู่แล้ว
อ่าครับ อืม
นะครับก็ลองอย่างนี้นะฮะตกอยู่ภายใต้กรุงธนบุรีอย่างเบ็ดเสร็จ
อ่า ครับ
ปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้าเอ่อ
ฮะ
สองพันสามร้อยยี่สิบสอง
ครับ
จนฝรั่งเศสมา
อืม
รวมระยะเวลาอยู่ภายใต้ธนบุรีมาถึงรัตนโกสินทร์จนฝรั่งเศสเข้ามาเนี่ย
ครับ อืม
หนึ่งร้อยสิบสี่ปี
โอ้ยาวนานถือว่ายาวนานครับ
นานมาก นะครับในขณะที่ลาวเองก็แตกเป็นสาม
อืม
นะครับแม้กระทั่งในช่วงที่ต่อสู้กับฝรั่งเศสก็แตกเป็นสาม
อืม
นะครับก็คือฝ่ายหนึ่งก็ไปในนิยมเรื่องคอมมิวนิสต์
ครับ
นะครับก็มีเวียดนามเป็นพันธมิตรมีกัมพูชาเป็นพันธมิตรรวมไปถึงว่ามีจีนหนุนหลังมีสหภาพโซเวียตหนุนหลัง
อืม
นะครับเขาก็เลยเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกันมาแต่ไหนแต่ไรนะฮะในในจุดนี้คือจุดหนึ่งแต่อีกจุดหนึ่งเนี่ยก็คือว่าลาวเนี่ยพอแตกเป็นสามคนลาวไม่ได้มีเยอะนะครับ
ครับ อืม
คนลาวไม่ได้มีเยอะแล้วก็ถ้าถ้าถ้าสนใจเรื่องพวกนี้เนี่ยมันมันต้องใช้เวลานานสักนิดหนึ่งแต่ผมมีเกร็ดให้นิดหนึ่ง
ครับ
ว่า เวียงจันทน์เนี่ย ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามไปตีแล้วก็เผา
อืม ครับ
เวียงจันทน์ร้างจนฝรั่งเศสเข้ามาเป็นเวลาเจ็ดสิบปี
อืม อ๋อ
เวียงจันทน์ร้างเลยนะครับนั่นแหละฮะสมัยรห้าเราก็มีป่าพ่งป่าพ่ออะไรพวกนี้ก็นั่นคือเวียงจันทน์ร้างแล้วนะ
ครับ อืม ครับ
<laughs> ก็จนฝรั่งเศสเข้ามาฝรั่งเศสถึงมาบูรณะเวียงจันทน์นั่นนั่นคือสภาพของเขานะครับคือหลวงพระบางยังอยู่ได้จำปาสักก็อยู่ได้นะครับแต่ว่าเวียงจันทน์นี่ร้างเจ็ดสิบปี
อืม ครับ อืม ครับ
จนฝรั่งเศสเข้ามาก็ลองนึกดูนะฮะก็บูรณะกลับมาก็ฝรั่งเศสก็ทำตามที่ตัวเองได้ประโยชน์
อืม
คือเจ้าอาณานิคมเนี่ยมาไม่ได้มีอะไรฮะคือมายึดเอาแล้วก็ขูดเอาทรัพยากรเท่านั้น
อืม
นะครับมันก็เลยทำให้พอมันแตกเป็นสามฝ่ายนะครับแล้วก็พอมาต่อสู้กับเจ้าอาณานิคมก็แตกเป็นสาม
อืม
นะครับพอชนะเจ้าอาณานิคมก็เพราะว่าผลของสงครามเดียนเบียนฟู
ครับ
นะฝรั่งเศสก็ถอนออกไปเนี่ยลาวก็ยังแตกเป็นสามอยู่เช่นเดิมเป็นสามมาโดยตลอดและทีนี้ก็คือว่าหนึ่งแหละฝ่ายที่นี้ที่ที่อยู่ในฝ่ายราชบัลลังก์นะครับก็เขาเรียกว่าฝ่ายเจ้านะครับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าฝ่าย
เป็นสามมาโดยเสมอครับ ครับ
ที่ต้องการเรียกร้องอิสรภาพ นะครับก็คือนิยมฝ่ายซ้าย
ครับ
ก็ได้รับแรงหนุนจากเวียดนามนั่นแหละครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของพรรคประชาชนปฏิวัติลาว
อื
นะครับ
มครับ
เวียดนามเนี่ยตั้งพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีนขึ้นมาในปีเดียวกันกับที่ตั้งพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม
ครับ อืม
นะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ
มีความเกี่ยวเนื่องอะไรกันหรือเปล่าครับสอง
เขาเขาตั้งมาด้วยกัน
อ่า
นะครับเขาถึงใช้คำว่าพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีน
ครับ
นะครับหมายความว่าอยู่ในพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีนนั้นมีทั้งลาวเวียดนามและกัมพูชาอยู่ในนั้น
อืม ครับ อืม
นะครับเพียงแต่ว่าพอเขาขับเคลื่อนเพื่ออิสรภาพจากฝรั่งเศสนั่นแหละเขาเขาก็จะเรียกร้องอิสรภาพ
อืม
แต่พออเมริกาเข้ามาเนี่ยสงครามมันเปลี่ยนรูปแบบ
อืม
นะครับไม่ได้สู้เหมือนเดิมแล้ว
ครับ
นะครับสู้ทั้งทฤษฎีทางการเมืองสู้ทั้งในโลกสองขั้วสงครามเย็นอะไรพวกนี้นะคะมาแล้วก็มีระบงระเบิดเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ลาวเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสพัฒนาประเทศชาติเลย
อืม อืม
อยู่ในสงครามแตกแยกและอยู่ในสงครามมาโดยตลอด
ครับ อืม
จนกระทั่งมามีความเป็นปึกแผ่น ก็เมื่อเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
อ่าครับ
สองธันวา
ครับ
ภาษาลาวเขาถึงเรียกว่าสองธันวามั่นยืนนะฮะก็คือนับมาตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยสิบแปด หรือหนึ่งเก้าเจ็ดห้า
ครับ
นั่นแหละ
อืม
ก็ก็เป็นเยี่ยงนี้นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าลาวเนี่ยมีกำลังพลไม่ได้เยอะ
อืม
ทหารที่มาเสียชีวิตในแผ่นดินลาวในการต่อสู้มากที่สุดคือเวียดนาม
ครับ อืม
นะครับแล้วถ้า
เวียดนามมาช่วยใน
ก็นั่นแหละเขาถึงมีความสัมพันธ์แบบพิเศษ
อ่า ครับ
ระหว่างกันนะครับก็คือ
อืม
ทุกวันนี้เขาก็เลยถือว่าเป็นสายสัมพันธ์แบบพิเศษรอบด้านระหว่างสองประเทศนี้นะครับแต่ปัจจัยหลักก็คือว่าเมื่อเมื่อความแตกแยกข้างในนี่แหละมันสำคัญนะครับแต่พอมีพรรคประชาชนปฏิวัติลาวเนี่ย
อืม ครับ
ก็อย่างว่าฮะก็คือต้องการพิสูจน์ว่าแนวทางของพรรคเนี่ยถูกต้อง
อืม
นะครับหนึ่งเก้าเจ็ดห้าเนี่ยก็เลยประกาศว่าเราจะเป็นสังคมนิยมโดยสมบูรณ์ในสิบปี
อืมครับ
ในสิบปีก็คือถ้าไทม์ไลน์ก็หมายถึงหนึ่งเก้าแปดห้าใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เนื่องจากว่าเรารับความช่วยเหลือจากข้างนอกมาโดยตลอด
ครับ
นะครับสู้รบก็ เวียดนามช่วย
อืม
สหภาพโซเวียตช่วยจีนก็ช่วยจีนนี่ช่วยขุดถ้ำเลยนะฮะเจาะถ้ำอยู่เขาเรียกว่าเมืองเวียงไซ
อืม ครับ
ไปเที่ยวได้นะครับก็นั่นแหละฮะก็ด้วยอาศัยความร่วมมือเพราะฉะนั้นการประสานความร่วมมือกับข้างนอกของเราเนี่ยก็เลยเป็นการทูตที่มีความลึกซึ้ง
อืม
นะครับจากจากมดตัวเล็กๆแต่สามารถชนะมหาอำนาจอย่างเจ้าอินทรีได้อะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่ธรรมดาแต่ไม่ใช่เพราะมดตัวนี้
ครับ อืมครับ อืม
เก่งกล้าสามารถในเรื่องของการสู้รบอย่างเดียวแต่การทูตเขาก็ดีครบได้หมดเลยนะครับนี่คือพรรคประชาชนปฏิวัติลาวสิบปีผ่านไปนะฮะหนึ่งเก้าแปดห้า
อืม ครับ ครับ ครับ
สังคมนิยมไม่เกิด
ครับ
เศรษฐกิจย่ำแย่ผลผลิตตกต่ำ
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยอย่างทำนารวมนะเขาเรียกว่าทำนารวมหมู่ก็คือทุกอย่างเป็นสหกรณ์เป็นอะไรเนี่ยมันก็มีพวกขี้เกียจนะชั้นสูงกว่าฉันก็เอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ อืม อืมครับครับ
คนอื่นก็ทำงานงกๆไปแต่ว่าเพราะนั้นวิถีของพรรคที่บอกว่าเราจะเป็นสังคมนิยมเนี่ยมันก็เลยไม่เกิด
อืม
และความช่วยเหลือจากสหภาพโซเวียตก็ลดลง
อ่า
เนื่องจากว่าสหภาพโซเวียตเองก็เจ๊ง
อืมครับ
ในแง่ของเศรษฐกิจนั่นแหละที่เรา
อืม
หลังจากนั้นหนึ่งปีนะครับสหภาพโซเวียตโดยกอร์บาชอฟก็มีนโยบายปฏิรูปทางเศรษฐกิจและการเมือง
ครับ อืม
ที่เขาเรียกว่าเปเรสตรอยกากานอตนะครับในลาวก็มีเหมือนกันก็คือก๊อปกันมานั่นแหละในลาวก็เรียกว่าเป็นจินตนาการใหม่
ครับ อืม อ่า
นั่นแหละครับมันก็มาผนวกกันพอดีกับในยุคที่ประเทศไทยเราก็เปลี่ยนผ่าน
ครับ อืม
เปลี่ยนผ่านจากรัฐบาลที่มีนายกเป็นทหาร
ครับ
นะครับขุนศึกเป็นใหญ่มาโดยตลอดเนี่ยก็ก็เลือกตั้งโดยตรงมาได้เพียงถึงแม้ว่าจะไม่ได้เลือกนายกโดยตรง
อืม
ก็คนที่มาจากพรรคการเมืองเป็นนายกคนแรกก็คือพลเอกก็พลเอกชาติชายนั่นแหละนะครับก็บารมีทางกองทัพท่านก็มีอะไรพวกนี้นะฮะแต่จริงๆตอนที่ท่านเป็นนายกท่านเป็นพลตรีนะ
ครับ อืม ครับ
ก็มาเพิ่มยศเอาตอนเป็นนายกนี่แหละแล้วก็นั่นแหละฮะเราก็ประกาศ
อืม
สนามแปรสนามรบเป็นสนามการค้าก็เปลี่ยนแปลงในระบอบนั้น
เป็นสนามการค้าอ่า อืม
นะครับสาเหตุที่เราต้องมีอย่างนั้นก็ก็คือในในสายความช่วยเหลือสายพานลำเลียงเนี่ยเขารู้กัน
ครับ
จากที่เคยได้มาโดยตลอดแล้วมันหายไป
อืม
มันลดน้อยลงมันลดน้อยลงมันลดน้อยลงนั่นแหละครับมันก็เลยกลายเป็นนโยบายจินตนาการใหม่เกิดขึ้น
ครับ อืม
เราก็ได้มีการเปิดชายแดนค้าขายกันในขณะที่บ้านเราก็เปิดชายแดนนะครับนั่นแหละฮะมันก็เป็นจุดเปลี่ยนเราก็เปิดตัวเองสู่อาเซียนมากขึ้น
อืม
ยังไม่ได้เป็นสมาชิก
ครับ
แต่ว่าหลังจากนั้นก็มาก็ลองนึกฮะหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าแปดหกแล้วมาเข้าเป็นสมาชิกหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
อืม ครับ
เป็นเวลาสิบปีนะ
ครับ
สิบปีกว่าจะเข้ามาได้แต่นั่นหมายความว่าอะไรฮะหมายความว่าเราก็ปรับเปลี่ยนก็คือการไปสู่สังคมนิยมเนี่ยมันไม่เกิดแล้ว
อืม อืม
ก็ต้องข้ามผ่านจากทุนนิยมก่อน
อ่าครับ
นะฮะนั่นแหละคือการส่งเสริมการลงทุนอะไรเข้าไป ตอนสมัยผมเข้าไป ลาวครั้งแรกเนี่ยนั่นแหละปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะฮะหนึ่งเก้าแปดหกเนี่ย โทรศัพท์ในเวียงจันทร์มีสี่หลัก
อืม
นะครับ
มีสี่เบอร์
มีสี่หลักมีสี่ดิจิต
อ่า ครับ
เท่านั้น
ครับ
ก็ลองนึกดูมันก็คือมันหลักหมื่น
อ่า
ใช่ไหมหมื่นหมายเลขเท่านั้นนะฮะที่ที่มีอยู่ตรงนั้น
อ่า ครับ อืม
มีน้อยมากแล้วก็การโทรไประหว่างแขวงเนี่ยโทรไม่ได้
อืม
ต้องใช้โทรเลข
อ่า
ภาษาลาวเขาเรียกว่ากระลับแก๊บนะฮะ
ครับ
โทรเลขเท่านั้นนะฮะถนนหนทางไม่ต้องพูดถึงฮะเพราะว่ามันอยู่ในห้วงสงครามไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาเลย
อืม ครับ
หรือแม้กระทั่งในยุคที่พลเอกชาติชายแปรสนามรบเป็นสนามค้าเนี่ยเราก็มีนโยบายที่ไปเชื่อมโยงกับจีนด้วยเช่นเดียวกันนะจีนก็ประกาศที่จะเชื่อมสู่อาเซียน
อืม ครับ
นะจีนเขาเรียกว่านโยบายมุ่งสู่ใต้
อืม
นั่นคือการเริ่มเดินเรือในแม่น้ำโขง
ครับ อืม
นั่นแหละครับเราก็เลยมีวิธีคิดว่าเอ๊ะเราจะส่งเสริมยังไงมันก็เลยเป็นเขตเศรษฐกิจสี่เหลี่ยมเศรษฐกิจ
อ่า
นะฮะก็คือไทยลาวพม่าและจีนจีนในที่นี้ก็คือหยุนหนาน
ครับ
นะครับนั่นแหละที่เราเห็นเดินเรือขนอะไรทุกวันนี้ก็มาจากแนวความคิดอันนี้
อืม ครับ
นะครับมันมันก็ส่งเสริมพัฒนากันมาเรื่อยๆในแง่ของเศรษฐกิจนี้เติบโตเร็ว
อืม
นะครับวิกฤตเป็นโอกาสได้เหมือนกันนะ
ครับ
อย่างที่ผมยกตัวอย่างตัวเลขโทรศัพท์สี่หลักเนี่ย
ฮะ
พออยู่มาวันหนึ่งนะฮะ เขาเขามี G เท่าไหร่เริ่มต้นแล้วเราใช้ G สองใช่ไหมสองจี
G สองสอง G
ใช่ไหม เราใช้ สอง จี เราเริ่มที่ สาม จี
อ่า ก็พัฒนาเป็นระยะหนึ่งแล้วแล้วลาวก็รับมา
คือเขาไม่ต้องวางสายโทรศัพท์เขาใช้จานดาวเทียมนะฮะเขาใช้เสาสัญญาณส่งเพราะนั้นมันก็ไปได้เร็ววิกฤตเป็นโอกาสได้เหมือนกัน
อ่าครับ อืม ครับ อืม
นะครับ สี่ จี เราก็ใช้ก่อนไทยนะครับ
ครับ
แล้วทุกวันนี้ก็คือทุกอย่างมันมันก็ไปได้เร็วพอสมควรเพียงแต่ว่าในแง่ของ
อืม
ของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในแง่ของการพัฒนาทรัพยากรที่จะเอามาใช้เนี่ย
อืม
ยังพึ่งพาต่างประเทศมากเกินไป
ครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชม อาจารย์คนไทยพูดถึงประเทศลาวพูดถึงคนลาวนะท่านผู้ชม นะสถานการณ์ประวัติศาสตร์ในประเทศลาวนะครับเป็นแบบนี้นะครับบ่าวกีต้าร์ก็เพิ่งรู้ก็วันนี้แหละครับท่านผู้ชมนะ ฝากฝาก